จดหมายเหตุกรุงศรี คุณเคยกินข้าวผัดรถไฟไหมครับ ข้าวผัดหอมๆ เสิร์ฟพร้อมไข่ดาว แตงกวา และน้ำปลาพริกถ้วยเล็กๆ เมนูเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์เฉพาะตัว จนกลายเป็น signature ประจำรถไฟไทยมาหลายสิบปี ข้าวผัดรถไฟสูตรต้นตำรับมีต้นกำเนิดจากโรงแรมรถไฟหัวหิน โดยคุณหญิงเดชานุชิต หรือคุณหญิงเบอร์ธาภรรยาของพระยาเดชานุชิต เป็นผู้คิดค้นสูตรต้นตำรับโดยใช้วัตถุดิบนำเข้า เช่น เนย กุนเชียง ถั่วลันเตา เสิร์ฟให้กับผู้ที่มาพักตากอากาศที่โรงแรมรถไฟ ต่อมาเมนูข้าวผัดรถไฟได้ถูกส่งต่อสู่ตู้เสบียงรถไฟไทย แต่ยังคงเอกลักษณ์เดิมไว้ทั้งการผัดข้าวกับซอสมะเขือเทศ จนเป็นสีชมพูใส่หมู หอมใหญ่ ไข่ และมะเขือเทศ เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงครบถ้วน แม้วันนี้ข้าวผัดรถไฟจะเปลี่ยนโฉมไปบ้าง แต่ในร้านอาหารหลายแห่งเมนูนี้ยังถูกเสิร์ฟอยู่เสมอ ในฐานะรสชาติแห่งความทรงจำที่ใครหลายคนยังคิดถึง เพราะอาหารบางจานไม่ใช่แค่ความอร่อยที่ปลายลิ้น แต่อร่อยที่ความรู้สึก และหอมกลิ่นหวานๆไม่มีวันจาง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย